สวยครับโอ้โหเลิศ
ที่รักคะฉันขอขายาวๆผอมๆแล้วก็สวยๆเลยนะคะ
โอ้ได้เลยครับจัดไป อุ้ยเรียวยาวแบบนี้เปรตชัดๆยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
จอดตรงนี้ไหมคะ
อืมจอดตรงนี้เลย
โอเค เฮ้ย เท่าไหร่คะพี่
อ่ายี่สิบครับ
ยี่สิบ เอาไปร้อยหนึ่งเลยค่ะไม่ต้องทอน
โอ้ใจดีจังเลยขอบคุณนะครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวอ้าวก็นึกว่าใคร เยลลี่นี่เอง
เนย ไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ฉันก็ต้องสบายดีอยู่แล้วล่ะ
ที่รัก นี่ใครอ่ะ
นี่เยลลี่เพื่อนเก่าสมัยเรียนแต่ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องเยลลี่
นี่แกนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
ใช่
เฮ้อ นักศึกษาเรียนเก่งอย่างแกแถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ แต่ต้องมาตกอับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา ไม่มีคนมารับมาส่งฉันเนี่ยสงสารแกจริงๆ
เออ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวกันสิ แกจะรีบไปทำงานทำไม แกรีบไป เงินเดือนแกก็ไม่ได้ขึ้นหรอกนะ ทำไม นี่แกอิจฉาชีวิตฉันเหรอที่ชีวิตฉันเนี่ย ได้ดีกว่าแก ฉันเนี่ย ได้นั่งรถหรูๆส่วนแก นั่งรถวินมอเตอร์ไซค์
ที่รัก อย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นสิ น้องเยลลี่เขาคงจะรับไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าคุณทั้งสวยกว่า แถมยังรวยกว่าอีกด้วยอ่ะ
นี่ หยุดมองแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นเขาหล่อรวยหน่อยไม่ได้เลยหรือไงนี่แกคิดจะจับเขาเหรอ
ฮะ ฉันเนี่ยนะจะจับแฟนเธอ
ใช่ก็แกส่งสายตาอ่อยแฟนฉันนี่ไงล่ะ แกเนี่ยนิสัยเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ ไอ้พวกชอบลักกินขโมยกินของเพื่อนเนี่ย
นี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อยเนยฉันไม่เคยไปลักกินขโมยกินของใครนะ
อ๋อเหรอแล้วที่แกแย่งพี่กรณ์ไปจากฉันล่ะแกลืมแล้วเหรอเยลลี่
ฉันก็บอกเธอหลายครั้งแล้วนี่ว่าฉันไม่ได้ชอบพี่ก๊อตพี่ก๊อตมาตามตอแยฉันเองต่างหาก แล้วฉันก็ได้ปฏิเสธไปหมดแล้วด้วยเธอจะอะไรอีก ถ้าเธอจะพูดแต่เรื่องเก่านะ งั้นฉันขอตัวละ เฮ้ย นั่นมันรถฉันนี่
นี่แกพูดอะไรของแก รถคันนี้มันเป็นรถของแฟนฉันต่างหากล่ะ ที่รัก เอากุญแจให้เยลลี่เขาดูหน่อยสิ
นี่
นี่มันกุญแจบ้าน
นี่ไงกุญแจ
เห็นเต็มสองตาแกแล้วใช่ไหม แล้วไหนล่ะ รถแกไม่ใช่เหรอ เอากุญแจมาโชว์สิ เอ้า ไม่มี <laughs> น้ำหน้าอย่างแกเหรอ จะมีรถหรูๆให้นั่งอะ
แต่ว่านี่มันรถฉันนะ ฉันจำป้ายทะเบียนรถตัวเองได้
แกเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่ารถคันนี้มันรถของแฟนฉัน
พอเถอะที่รัก พูดกับคนแบบนี้ไปอ่ะก็เสียเวลาเปล่าๆน้องเยลลี่อย่ามาพูดมั่วๆจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน ตึบ ตือเดอเดออะตึบตึบตือ
ได้ จะเอาแบบนี้กันใช่ไหม ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ตอนนี้รถของฉันอยู่ที่ไหนคะ ก็ตอนนี้ฉันเห็นรถของฉันอยู่กับคนอื่นนะคะ คุณเอารถของฉันไปให้ใครขับ งั้นคุณก็ช่วยมาหาฉันที่หน้าออฟฟิศตอนนี้เลยนะคะ
แหมแหมแหม มีเรียกผู้จัดกงผู้จัดการ
แสดงละครเก่งดีนี่ครับ ผมว่าแบบเนี้ยน่าจะไปสมัครเป็นนักแสดงนะครับ ช่อง มายโพนี่ ก็ดีนะครับ ช่วงนี้เขากำลังมาแรงเลย
<laughs> รถแพงขนาดเนี้ย คนอย่างแกจะมีวาสนาได้นั่งเหรอ <laughs> ที่รักเราไปหาอะไรกินแก้เซ็งกันดีกว่าฉันอยู่แถวเนี้ยแล้วฉันจะอ้วกแหละ
ทำไมเหรอที่รัก
ก็ฉันเหม็นสาบกลิ่นคนจนแถวนี้ยังไงล่ะคะ
เหม็นจริงๆด้วย <laughs>
หยุดนะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอเอารถฉันไปไหนทั้งนั้น
หน่อยแกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม หยุดบ้าสักทีเถอะ
ทำอะไรแฟนผมอะฮะ
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยจะมีหน้ามาขวางหน้ารถฉันอีกอ่ะฉันบอกให้ออกไปไงออกไปสิ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอเอารถฉันไปไหนทั้งนั้นแหละ
ถ้ารถนี่มันเป็นของเธอจริงๆนะ ฉันจะยอมคลานรอบรถสามรอบเลย
เป็นลูกผู้ชาย พูดแล้วอย่าคืนคำแล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันพูดคำไหนคำนั้น ไปกันเถอะที่รัก
แกจะรถไปไหนฮะมันนี่เลย
เอา
นี่
อุ้ยอ่ะอู้ผมเจ็บนะพี่เฟอร์
สมหน้า
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยพวกเราสองคนจะไปกินข้าว
งานการไม่ทำมันจะโดนไล่ออกนะ
โอ้ย ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยนี่พี่ พี่เป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่พี่ช่วยผมกับเนยได้อยู่แล้ว
หุบปากพวกแกสองคนไปเลยนะ
ไม่อยากจะรู้เลยนะ ว่าพวกเธอสองคนจะมีผู้จัดการคอยคุ้มกลาหัวด้วย
บอสคะฉันต้องขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะคะ
บอส
ก็ไอ้น้องชายตัวดีนี่แหละค่ะที่ขโมยกุญแจรถไปอ่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ หมายความว่ายังไงอ่ะ
พี่เฟอร์ มันไม่จริงใช่ไหมครับพี่เฟอร์
โอ๊ย พอบางทีเถอะ ก็โดนไล่ออกกันหมดหรอก
คุณเฟอร์คะ ฉันบอกให้คุณเอารถของฉันไปล้างไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะแต่คือว่า
ที่มันบ้าไปแล้วน่ะ รถคันนี้มันเป็นของคุณ คุณเยลลี่
ใช่ รถคันนั้นเป็นของฉัน ได้ยินเต็มสองหูหรือยัง
เจลลี่ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเธอจะเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่บังเอิญจังเลยเนาะ <laughs> งั้นเอาเป็นว่า ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอะ งั้นเรื่องวันนี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่าเนาะโอเคไหม
โอเคงั้นเหรอ พูดง่ายดีนี่ ทีเมื่อกี้ไม่เห็นจะพูดดีแบบนี้เลย อ๋อ เมื่อกี้คุณพูดว่ายังไงนะ
ถ้ารถนี่มันเป็นของเธอจริงๆนะฉันจะยอมคลานรอบรถสามรอบเลย
เป็นลูกผู้ชาย พูดแล้วอย่าคืนคำแล้วกัน
ฉันพูดคำไหนคำนั้น
เอาสิ เริ่มเลย ฉันจะยืนดู
แต่
ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำไม่ใช่หรอ
คุณเยลลี่คะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ความผิดของคุณฉันจะคิดบัญชีทีหลัง ส่วนพวกเธอสองคนเนี่ย ทำอะไรกับฉันไว้บ้างนะ
พอใจเธอหรือยังอ่ะ ฉันไล่ฉันออกเลยนะ
โหนี่มันแย่จริงๆเลยอ่ะ อืมอืม อืม อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เห็นทีว่าจะไม่ได้หรอกนะคะ คุณเฟอร์คะ ฉันฝากคุณจัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
การที่พวกเธอดูถูกคนอื่น มันไม่ได้ช่วยให้ดูสูงส่งขึ้นหรอกนะ ในทางกลับกัน มันทำให้คนอื่น ได้เห็นสันดานของเธอมากกว่า ว่าเป็นยังไง